กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้เข้าสู่ช่องหยีงลี้สาวลาวคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สาวหญิงสิอั่นไปเฮ็ดเมนูอ่อมหวายนะทุกคนเมื่อวานนี้เอื้อยเพิ่นมาแต่บ้านนั้นบ้านเวียงนะทุกคนเพิ่นเอาหวายมามัดหนึ่งแล้วสาวหญิงสิเฮ็ดเมนูอ่อมหวายใส่กระดูกหมูนะทุกคน นี่พี่น้องหวายหวายที่เอื้อยเพิ่นเอามานะเอื้อยเพิ่นกำลังสิปอกนี่
เขาออมใส่กระดูกหมู
ถ้ายิงแกะถ้ายิงน่ะได้หาก็ได้อันหนึ่งเอื้อยน่ะได้ได้สี่ยอดเลยทุกคน ถ้ายิงน่ะก็ได้ยอดหนึ่ง
<laughs> ชาวหญิงแกบ่เป็น เอื้อชาวหญิงพี่แกเป็น
นี่พี่น้องแล้วแล้วงามงามพี่น้องเฮ็ดเลยสวยอยู่หวายบ้านเพิ่นน่ะงามแฮงอีหลีทุกคนถ้ายิงสิไปอ้อมเลย
เอาสิ มีไปสร้างไป
จักหวายก่อนพี่น้อง ตัด
เนี่ยพี่น้อง
เออตัดโลดเลยอย่าตัดเยอะไปเลยเด้อ
อ่า เบอร์ปูเบอร์ปลาน้ำหูน้ำหูเนาะ <laughs> คักไปเลย ตกเดือนสี่เดือนสามเดือนสี่แล้วนี่โอ้ย ไปพูดหันฮ้อนแล้วจะย้อนกระมุก
นี่ทุกคน หวายได้บักหลายเติบพี่น้อง เอื้อยเพิ่นพากระดูกหมูอยู่ต่ำๆอยู่ ถ้ายิงสิเอาหวายลงหม้อเลยพี่น้องเพราะหม้อพดแล้วรวยรวยอยู่หม้อพดแฮงๆพี่น้อง นี่ สิอ่อมแซ่บแซ่บโลดมื้อนี้ นี่พี่น้องหม้อพดรวยๆแล้วสิได้พออ่อมแล้วทุกคนอ่อมหวายนี่แต่ถ้ายิงสิเย็นน้ำเพิ่นออกถ้ายิงสิเอาน้ำยานางใส่บัดนี้ทุกคน อันนี้คือน้ำยานางสาวหญิงอันย่องแล้วแหละพี่น้องที่อันใส่อ่อมหวายนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวสาวหญิงสิเอาไปใส่อ่อมหวายเนาะ นี่พี่น้องสาวหญิงสิเอาน้ำยานางลงเลยบัดนี้ทุกคน น้ำยานางก็ตองเอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีเศษเด้มีก้างของเพิ่นทุกคน สาวหญิงก็เลยตองเอาเด้เศษของเพิ่น อืม ถ้ายิงสิได้เอาน้ำข้าวเบือลงพี่น้องนี่คือน้ำข้าวเบือเด้อ มาตัว หลังจากข้าวเบื่อลงแล้วจะจึงคิดเอากระดูกหมูลงพี่น้อง กระดูกขางหมูได้นี่ เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้เซาหญิง อันนี้ก็คือกระดาก กระดูกขางหมูพี่น้อง ว้าว นี่พี่น้องบัดนี้หม้อพดบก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 แล้วทุกคน ถ้ายิงสิเอาปลาแดกลง ปลาแดกแค่สองจองพี่น้อง อืม หอมดิ หอมหวายหอมหวาย หอมหวายใส่กระดูกพี่น้อง อันนี้คือรสดีพี่น้อง ถ้ายิงสิบ่ใส่แป้งนัวเด้อ ถ้ายิงสิใส่แต่ปลาแดกกับรสดีทุกคน ผดบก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 เลยทุกคน อ่าทุกน้องผักอีตู่ลงก่อน หอมดิ อืม แซ่บเลยทุกคน แซ่บแซ่บ นี่พี่น้องเขายิงปรุงแล้วออมไว้ ปลาตัวผักใส่กระดูกหมูพี่น้อง หอมห้อยห้อย หอมผักอีตู่ทุกคน เอียนเอียนเอียน เอียนน้ำเด้อพี่น้องบ่แม่นเอียนโคก มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับออมไว้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ทินอยู่ข้างหน้าเลยเบิ่งเป็ดไก่หยาดกัน กระถึกอยู่ นี่เด้กินแต่มันมีเป็ดนี่
นั่งว่ะ
อืม
บ่มีใบพักเลย
มือเถอะ
คือว่าเฮ้อ
เธอพักเถอะ
ผักโบกนะ
อืมลืม
แล้วตัวจงเฮ้ยหน้าไปตัว
เดี๋ยว
มาจงให้มัน
โอเคเนาะทุกคน
อย่างนี้บนโมค่ะ
ขอตัวกินข้าวกันเด้อ
ยังไม่ได้